ในคลิปนี้จะพูดถึงการวางแบบต่างๆนะครับ ในการ Copy ข้อมูลนะครับ เราก็จะใช้คีย์ลัดคือ Ctrl C แล้วก็เวลาวางเราก็จะใช้คีย์ลัดคือ Ctrl V นะครับ อันนี้สมมุติว่าถ้าเราไปเปิด Worksheet ของเพื่อนนะครับ ซึ่งเขาเขียนมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีการจัดสีสันสวยงามเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องการเฉพาะข้อมูลอย่างเดียวเราไม่ต้องการสีสันด้วยนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีการ ก๊อปมานะครับ กด Ctrl อ่า Ctrl A ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นใน Mac ก็ Command A นะ แต่ว่าเราพูดถึงใน Windows แล้วกัน แต่ว่าผมสอนโดยใช้ Mac นะครับ ก็ถ้า Windows ก็กด Ctrl A นะครับ Select All นะครับ ที่เป็นช่วงติดกันนะครับ จากนั้นเราก็กด Ctrl C นะครับ คราวนี้ถ้าเราไปสร้าง Worksheet ใหม่นะครับ กดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วเราก็ แล้วเราก็กดวางนะครับ Ctrl V นะครับ ปรากฏว่ามันก็จะมานะครับ เหมือนกับตัวต้นฉบับเลยนะครับ คือมาทั้งสีสันต่างๆนะครับ แล้วก็จัดจัดรูปแบบนะตัวหนานะครับ แล้วก็จัดกึ่งกลางอะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนกับที่เราก๊อปมาจากต้นฉบับนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกครับ เราไม่ต้องการให้เราต้องการเฉพาะข้อมูลอย่างเดียว เราไม่ต้องการสีสันเหล่านี้นะครับ ก็วิธีการเราคือเราก็ต้องเลือกเมนูนี้ครับ paste นะครับ แล้วก็ paste เป็นเฉพาะ value เท่านั้นนะครับ สังเกตว่าก็ทุกอย่างก็จะไม่มีการจัดรูปแบบเลยนะ ก็จะเป็นสีดำๆตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเลือกวางเฉพาะตัวข้อมูลอย่างเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นการ paste value นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะใช้บ่อยนะ ผมก็เลยจะใส่ไว้ในด้านบนนะครับ เมนูตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันก็จะมีเมนูเบื้องต้นให้นะครับ พวก auto save พวก home นะครับ แล้วก็นะ auto save home แล้วก็ save save as นะครับ อันนี้น่าจะอะไรเดี๋ยวกัน undo นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น redo นะครับ ซึ่งเราจะ customize ได้นะนะครับ บางทีเราไม่อยากจะใช้ในในบางเรื่องนะครับ แล้วก็เอาออกได้นะครับ ก็กดตรงนี้ครับ จุดๆๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกได้นะครับ บอกว่าเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มเรื่องของ paste special เข้าไปนะครับ paste value นะครับ เป็นการวางเฉพาะค่าเข้าไป เราก็ไปที่ตรงนี้ครับ ตรง more command นะครับ แล้วก็ไป customize มันนะครับ ก็อาจจะนำของเก่าออกไปนะครับ แล้วก็ไปหานะครับ เมนู ที่ชื่อว่า เดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวนะไปที่อื่นละอันนี้หาไม่ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับก็กดตรงนี้ให้จุดๆใหม่นะครับแล้วก็ ไปที่ more command นะครับ เสร็จแล้วก็ น่าจะต้องหาเองแล้วมั้งครับไม่มันไม่มีการ search ให้นะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้ครับ all command นะครับ สังเกตว่าคำสั่งตรงนี้นะครับก็จะมีการเรียงตามตัวอักษรนะแล้วก็ไปหาคำว่า paste value นะครับ แล้วก็ เอาไปใส่ตรงนี้ตรง quick access toolbar นะครับด้านบนนี้นะครับเรียกว่าเป็น quick access toolbar นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด save นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี ปุ่มมาให้อันหนึ่งนะครับเป็นการ paste value นะครับเดี๋ยวผมจะลองลบอันนี้ทิ้งไปนะครับแล้วก็ ดูดิว่าอ่าก๊อปไหมอีกรอบนึงนะครับก๊อปมาวางนะครับ เราก็วางโดยใช้ปุ่มนี้เลยนะครับ ปุ่ม paste value ตรงนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือเร็วดีนะถ้าเกิดใช้บ่อยๆแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับใส่เป็นที่ตรงใน Quick Access Toolbar ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราพูดถึงตัวแรกแล้วนะเรื่องของการ paste value นะก็คือ ก๊อปมาเฉพาะค่านะครับไม่เอารูปแบบนะครับ พวกสีสันการจัดตัวหนาตัวเอียงอะไรพวกนี้เราไม่เอานะครับ นำมาเฉพาะค่าล้วนๆนะครับ ถัดไปนะครับ การ paste เนี่ยนะครับก็จะมีหลายแบบนะครับ paste แบบ transpose ก็ได้นะนะครับเดี๋ยวลองก๊อปข้อมูลมานะครับ นำ ก๊อปมานะครับ Ctrl A ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปใส่ในอีกชีตหนึ่งนะ เดี๋ยวนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลือก paste แบบ transpose นะครับ มันก็จะ มีการเหมือนกับหมุนนะครับหมุนข้อมูลของเรานะครับ จากที่เราเขียนชื่อเนี่ยตามแนวคอลัมน์ใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นชื่อเนี่ยถูกเขียนตามแนวนอนนะครับ แล้วก็เงินเดือนก็เหมือนกันนะครับตัวถูกเขียนตามแนวนอนนะครับอันนี้เป็นการ paste แบบ transpose นะครับ ก็จะมีหลายแบบนะนะ paste value paste transpose นะครับ อันนี้ก็นานๆครั้งใช้ทีหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่ แต่ paste value ผมใช้บ่อยนะผมก็เลยเอามาใส่ไว้ที่ตรงนี้ตรง quick access toolbar นะครับ ถัดไปนะครับ มี paste โดยการวางสูตรนะครับ วางสูตร ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมมาที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมก็อาจจะต้องการจัด สีสันให้มัน เรียกว่าดูง่ายขึ้นนะครับ ก็คืออาจจะมีการระบายสีแถวเว้นแถวนะครับ วิธีการก็คือทำตรงนี้ให้เป็น table นะครับ ผมก็คลิกตรงข้อมูลนะตรงไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Ctrl T นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยต้องการจะแปลงข้อมูลตรงนี้เป็น table นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ แล้วเขาก็จะมีการจัดให้เป็น table ให้นะครับ ข้อดีของ table ก็จะมีเหมือนกับตัวนี้ตัวฟิลเตอร์มาให้เลยตรงนี้นะครับ แถมมาให้เลย พร้อมกับการจัดเรื่องของสีสันนะครับ มีการระบายสีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีการ เพิ่มคอลัมน์นะครับ เช่น มีอีกคอลัมน์หนึ่งชื่อว่าโบนัสนะครับ เขาก็จะรู้เลยว่าอันนี้ต้องเป็นอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ ก็มีการระบายสีเพิ่มให้อัตโนมัตินะครับ แล้วถ้าเราใส่สูตรเข้าไปนะครับ บอกโบนัสก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเอา เซลล์นี้นะครับ คูณกับ ผมเขียนกันเป็นเซลล์ บี สอง แล้วนะครับ บี สอง คูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะเติม มันก็จะก๊อปให้อัตโนมัติเลยนะ ทุกๆทุกๆค่าเลยนะครับ ในคอลัมน์เดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Table นะครับ คราวนี้มันก็จะมีการจัดสีสันให้นะแล้วก็ก๊อปสูตรให้ แต่คราวนี้ ถ้าเราจะบอกว่าเอ๊ะบางคนเนี่ยจะมีสูตรที่ต่างกับคนอื่นนะครับ เช่นคนนี้อาจจะมีการให้โบนัสที่มากกว่าคนอื่น ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าจะไปแก้ตรงนี้นะครับ ไปแก้เขาให้เขาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ มันมันแก้ไม่ได้เฉพาะคนบางคนเขาไม่ยอมนะครับอันนี้คือเรื่องของ table นะนะมันเขาจะไม่ยอมนะครับ ก็ แปลงกลับครับ แปลง table กลับให้เป็นช่วงปกตินะครับ ก็ไปที่แท็บ table นะ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ convert to range นะครับ ครับก็ถามว่าจะ convert ไหมนะครับ ก็ตอบ yes ไปนะครับ พวกปุ่มในการฟิลเตอร์ก็หายไปนะครับ แล้วก็ผมก็ผมก็แก้สูตรได้แล้วนะครับ บอกว่าเนี่ยคนนี้นะครับ เป็น บี สาม คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แตกต่างกับคนอื่นนะ นะครับ คนอื่นนี่ก็คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่คนนี้ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นโบนัสนะครับ ให้มากกว่าปกตินะครับ อันนี้ก็มีคนหนึ่งนะครับ คนที่ชื่อว่าชิเกโซะนะครับ คนนี้นะครับ ต้องการให้โบนัสเนี่ยขึ้นอีกสิบขึ้นมากกว่าปกติด้วยนะครับ ผมก็ก๊อปสูตรไปนะก๊อปก๊อปสูตรในเซลล์ ซี สาม ไป นะครับ เสร็จแล้วก็ไปวางตรงนี้นะครับ อันนี้ผลการวางเนี่ย มันจะเป็นการวางรูปแบบด้วยนะครับ ก็คือว่า มันก็จะเป็นสีเนี่ยขาวๆตามเซลล์ต้นฉบับที่ก๊อปไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการอย่างนี้ครับต้องการให้วางเฉพาะสูตรเท่านั้นนะครับ นะผมก็ เลือกไปที่เมนู paste นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ paste ในเรื่องของสูตรนะครับ paste formula นะครับ นะครับก็ ก๊อปมาเฉพาะสูตรนะส่วนเรื่องของ format อะไรก็จะเหมือนเดิมนะครับ นะโอเคนะครับก็มีการ paste ได้หลายแบบนะนะ paste ค่าอย่างเดียวนะ paste เฉพาะสูตรอย่างเดียวนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ คราวนี้ก็ กลับกันบ้างนะครับเราจะ paste รูปแบบบ้างนะ จะก๊อป format มานะครับแล้วก็เอา รูปแบบนี้ไปวางนะครับ อ่าดูตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับผมก๊อปมาจาก employee แล้วกันนะนะครับ ก๊อปมาแล้วผมก็ไปสร้างในชีตใหม่นะครับ แล้วผมก็ ไปวางนะครับ แบบอ่าแบบเฉพาะค่านะนะครับกดที่ตรง Quick Access Toolbar ตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมจะจัด format นิดนึงนะครับก็คือว่าให้ตัวนี้สีแดงๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวเอียงด้วยนะครับ นี่นะครับ คราวนี้ผมก็ ก๊อปเซลล์นี้มานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ เซลล์นี้นะครับ มี format มีรูปแบบเนี่ยเหมือนกับในเซลล์นี้ ผมก็ใช้การวางนะ วางเฉพาะตัว format เท่านั้นนะครับเนี่ยนะครับ สังเกตว่าเนี่ย ตัวค่าก็เหมือนเดิมนะนะครับเอ้ยตัวค่าเหมือนเดิมก็คือคำเป็นชื่อคนนะครับแต่ว่าได้รูปแบบมาจากเซลล์นี้ต้นฉบับตรงนี้นะครับ ซึ่งในการ copy format เนี่ยครับก็ทำได้อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือผม undo แล้วกันนะครับ ก็คือเราก็กดที่ตรง นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็รูปรูปแปลงตรงนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็ไปวางตรงนี้ได้นะครับ ทำได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือกดที่รูปแปลงนะครับ กดที่ตัวเซลล์ที่เป็น ต้นแบบก่อนนะครับเสร็จแล้วก็คลิกที่รูปแปลงนะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปวางนะครับที่ เซลล์ที่ต้องการจะเซลล์ปลายทางนะที่ต้องการจะให้มีรูปแบบเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไหนๆก็มาถึงรูปแบบแล้วนะครับพูดผมพูดถึงเรื่องนี้นิดหนึ่งก็คือเรื่องของการล้างรูปแบบนะครับ คือบางทีบอกว่านะครับมารูปแบบนี้ปุ๊บเราไม่ต้องการนะครับต้องการเฉพาะข้อมูลอย่างเดียวนะครับ เราก็มาที่ยางลบตรงนี้นะครับ นะแล้วก็เลือกอันนี้ครับเรียกว่า clear นะ clear ตัว format ก็ได้นะครับ กลับไปดูนะครับดูผลการทำงานนะเห็นไหมครับก็จะหายไปนะครับเป็นตัวดำเฉยๆที่เป็นสีแดงตัวเอียงเมื่อกี้ก็หายไปนะครับ กดที่อันนี้ครับแล้วก็ลองล้าง รูปแบบดูนะครับล้าง format ดูนะครับ นี่นะครับก็จะหายไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับก็เคลียร์ได้นะครับเรื่องของ format นะเคลียร์ได้ก๊อปได้นะครับวางได้ที่เป็นเฉพาะ format เท่านั้นนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้ก็ได้พูดถึงการวางแบบพิเศษนะครับซึ่งก็จะมีการวางเฉพาะค่าอย่างเดียวนะครับการวางสูตรอย่างเดียวนะครับหรือว่าการวางรูปแบบ แล้วก็ได้พูดถึงการล้างรูปแบบด้วย